อ๋อเงยพอสิไปอัปเดตเนาะอยู่เพื่อนห้องนั่งรอละเอาเหรอฝนไปซะฝนตกหน่อยีวิตของเซาหน้าที่น้องไงโอเป็นเซาหน้ากูได้เคยผ่านจุดนี้เนะคือสีผู่เนาะว่าลำบากขนาดไหน เมาแท้ฝนตกกบอยู่เห็นคนพีมาบ่เห็นหอีนางมีเมฆโอ้ชิงเล้นางไที่ถ่ายพ้องอ่ะของถงเียังเมา ngua nè, bé nguạp Con tốp lạt, hoặc, cháu quân yết, mới đi ngủ thì nó mới giao na. อ่ที่ได้เขาาเ่าตะลเม็ดอันนี้เขาจะเอาลังสูฟ้าหนาสูดินวุว้นตกตลอดไ,ไม่มเหย่อนวุ้นเลยถั่วขอบเขนเนาะ แต่เนื้อเตือนเอาเตือนตกที่ตกเว้นพี่น่องยเพราะว่าใครแต่ดีเนาะดีแต่ว่าัวมีนะผ้าห้องมีร่มพี่น่อง ยังตาก่าพี่น้องเสามตาพี่นกไปใส่ไซน์น่มันน้าโคก่ะมันน้าโคกกับกายตาเนี่ยเออหน้ากวาาขมือานยังานถิบยังมัเอาไอม่ด้

สิออกกันอแล้วมันพวกน้นไปตำลังเด้อป่าเด้อเออไปตำลังดลกวะมืงอะพามงบ่อันไปเช่นกอันพวกนั้นและก็ึงละกถุงเดอดถ่ามไปแก้ออกตลอดแล้มนน่าไปบ่ตำลังเหละอให้หน้าได้อย่งนีไปไกับผไปทมลลกแไปพี่พ่อาใส่หมวกส่งตัวนี้เือสิหมักน ส่งไก่หอยเต้ก <terminar lyn> ัไก <ills> <min cause infrastructure> ่หน้อยพี่น่อยสื่อใช่ว่ากุ้งเทะได้เนี่ยใจกับใจกับเบดี้นี่ไงเขาโบเคียววะแม่โบยโบยปล่า ดามไปสื่อพี่น้อยไหมมีปุยย๋ยมีเรากันแล้วใหญ่กว่าดีดามไปสื่อปักปักเข่าใส่หน้าเสดินนสื่อพี่น้อยพวกเคี้ยวนี่ดพี่น้อยได้ต้นเราอิเมียกันสักเสร็จเลยไ,ไก่ก็พอไก่พี่น้อย ผูเห็นผู้ใดบูเห็นกับเป้าเงินของผู้ใดก็นนั่เนาะพี่น้องเอ้ยวายยวคิดว่าเขามีเงินเนาะไก่ท่านมีนก่บริญัาเลยท้าแม่เน่พี่น้องเ้ยก็ให้อีแม่ก็เห็ดอีแม่วัดทุกอย่างไก่บรเ,เคยเรื่อบุญพุ่นพ่อ,อแม่ ไม่เหี่หรอกมันพุยปุยน้่ยหนอใบตาดมกันนี่หน้าหิเหม่หน้าอิเหม่เขียนนี่แหละพี่น้องได้เขียนแน่หน้าอิเแค่หน้าสื่อเนี่ยมันบกข้นเล่น้อยหน้หนานนนด,านนาดัดั้นนสืออ่อ โปะอีเมะกระจุกจนแห้งรีดเมะกวา่าอันปุวยนแพงนะพี่น้องฮะปุยจากสอบอเจ็ดร้อยแปดรอยปีนี้พันสี่พันหาพี่น้องสอบหนึ่งต้องสร้างอะไรทสงสารไก่กันจ,จักจิตได้บ่เห็นแต่อีเมะดอกพี่พี่น้องฮะ พจะเจอรหลายคนดอกเนาะวิกฤตอ่าเงินโมมี่นี่วิกฤตอันปุุยแพงน้ำมันแพงกูได้เห็นหน้าปีนี้เนี่ก็ติขาใจเนาะแต่มกกันกาหลีกูได้พี่น้องเาว้าหน้าเนะก็ต้องได้เห็นหน้าอยู่ดีหนาวดิพี่น้อย เดี๋ยวชของนาโคกี่เองอแล้วนี่กันกระปูแดกปูทีนีัช่องด้ย่กปูมันปลาไได้มันบยเหือนนะอันเลื่งมากว่นมันแล้วขอหนึ่งก้นั อส่งหองนันกินาแะเกินกัมันแกงน้หก้าก็บ่ได้แบ่งแบ่งใหญ่บิดว่าซันเที่ยเอ๋กูแ่บกแงมื้อน่ะมือน่ะยังทขอมือนี้กแหา่งมอ้ดยอดนี่โอ้ยแกงร้าน่ ปป่านเดีีะะยวม้รถไถนาเดินต่อ <c oughs> ใายปีนี้แหลมดนและค่ะ พี่น้องเห็นนี่คืออ่าขอกับน้องนี่ตะลุยครับเอาละมากินนะ <coughs>